ฝนตกทำไรดีพี่น้องทำขนมเนาะอืม อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ทำขนมกินไป โอ้ยว่าถ้วยกับถ้วยใหญ่โพดพี่น้อง กินหลายกว่านี้เมื่อไหร่อะ ป๊าดหาถ้วยมาบ่เหมาะสมกับขนมเลยว่ะ เน้นเห็นไหมพี่น้อง แล้วเราก็จะโรยงาคั่วนะ โอ้ยใส่เป็นตันโหลดพี่น้อง นี่หลาย ทำเองนี่พี่น้อง คองแครง ขอให้มีน้ำตาลกะทิ แป้งมัน นวดแป้งด้วยน้ำอุ่นน้ำร้อนได้ แล้วเอามา ปั้นตัวหาที่ปั้นคองแครงไม่เจอ ก็เลยใช้หวีค่ะทำกินเองเนาะ บีเลย บีเลย ใส่หวีเลย ยำให้ดีเลยพี่น้อง ติดคอเลย หอมอร่อยทำกินเอง palida เคยทำพวกคองแครงเนี่ยตั้งแต่เป็นเด็กแหละ ใฝ่รู้ใฝ่เรียนเรื่องขนมเนี่ยเออชอบกินขนมเนาะเออ มีแป้ง สาลีมีไข่ มีน้ำตาล ใส่กะทิด้วยเปล่า จริงๆไม่น่าใส่ นวดแล้วก็ปั้น สมัยอยู่บ้านนอกก็ใช้หวีอะจ้ะ เป็นแม่พิมพ์เนาะ พอมันอยู่กรุงเทพก็ซื้อแต่ตอนนี้ อาจจะอยู่อีกที่หนึ่งอืมอืม อืม เฮ็ดกินได้อพี่น้อง อืมว่าแต่ใส่กะทิได้หลายใส่เกลือนิดนึงพอมันมัน อันนี้หอมงาคั่วมากเลยฝนกระตก <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้าหาแนวกินพี่น้อง แล้วกันคลิปหน้าเด้อ Thanks so much everyone. My easy dessert made from cassava cassava นะ อืม มันสำปะหลังนะจ๊ะแป้งมันสำปะหลังนะจ๊ะ บ๊ายบาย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 .